สวัสดีครับก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับกับพวกเราหงุดหงิดสะกิด Camp นะครับ วันนี้เรากำลังเดินทางไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เราจะไปกางเต็นท์กันที่ Yes Camp ที่อำเภอด่านช้างนะครับ อยู่ติดๆกับเขื่อนกระเสียวนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นลานกางเต็นท์ของพี่ฤทธิ์สุพจน์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าลานกางเต็นท์ของนักร้องดังยุค 90 จะเป็นยังไงนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะพาไปหาของอร่อยที่ไหนทานกันบ้าง หรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวต้องไปติดตามชมกันนะครับ อ๋อแล้วก็ลืมไปอีกเรื่องนะครับ วันนี้เราก็ต้องถือโอกาสสวัสดีเดือนแห่งความรักกันด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้เรามากางเต็นท์กันในวันที่ 1 กุมภานะครับก็ขอให้ทุกท่านพบเจอกับความรักที่ดีตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับ แต่ว่าที่สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งสำหรับวันนี้นะครับ วันที่ 1 กุมภาตรงกับวันเลือกตั้งสมาชิกอบจและนายกอบจของหลาย ๆ จังหวัดนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันด้วยนะครับ ส่วนเราไปใช้สิทธิ์มาแล้วนะครับ ก็เลยมาเที่ยวกันต่อได้นะครับ แล้วก็ฝากไว้อย่างหนึ่งว่าเอาให้ทุกท่านตั้งใจเลือกคนที่ดีเข้าสู่สภานะครับ แต่ว่าอย่าลืมเลือกคนธรรมดาเข้าสู่หัวใจของตัวเองด้วยนะครับ แล้วไปเจอกันที่แคมป์ครับผม
Let's go. Yeah.
ไปให้สุดขอบฟ้า จะไม่มองย้อนมา
Yes, sir.
จะมุ่งไปให้ถึงดวงดาว และฝันใฝ่
We go. Uh-huh.
ไม่ว่ามันจะไกลจะไกล
ออกที่สมุทรปราการไงที่นักท่องเที่ยวที่ฝรั่งนักท่องเที่ยวอ่ะฝรั่งตกไปในบ่อจระเข้
ถังขยะ
แต่ไม่ตาย จระเข้ไม่กินผลไม้เหมือนกัน
งง งง งงเป็นไก่ตาแตกเลย
เมื่อกี้เราสั่งอะไรกันไปบ้างนะ
เดี๋ยวต้องทวนนิดนึงนะต้องดูว่ามีอะไรบ้าง
อ่า สั่งไปหลายอย่างเลย
ที่สั่งไปเมื่อกี้น่าจะมี6-7 เมนูมั้งน่าจะมีไอ้แกงเป็ดแกงไก่แกงปลาไหลผัดหมี่มัสมั่นชูชีแกงกะหรี่โป๊ตแตก
อ๋อ
ไม่เป็นไรอ่ะ
ขำขัน กัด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 เอาปากกัด
ทำไมอ่ะ
ขบขัน แข่งขัน ตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันที่เขื่อน
เขื่อน
อะไรนะคะ
เขื่อนกะ
กระเสียวใช่ไหมคะ
ตี ไม่ใช่ฮะ เขื่อนกระ
ไปที่เขื่อนกระเสียวนะครับ ที่นี่ก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของอำเภอด่านช้าง นะฮะก็ มันก็จะมีสันเขื่อนนะฮะให้คนสามารถมาปั่นจักรยานได้ แต่ว่าตอนนี้เรามานี่มันเป็นเวลาประมาณ4 โมงเย็น ก็เลย เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวมาปั่นให้ดูอีกทีแล้วกันนะเดี๋ยวส่งตัวแทนทีมงานมาปั่นเก็บภาพบรรยากาศให้ริมเขื่อนว่า บรรยากาศจะดีขนาดไหนนะครับเพราะต้องบอกเลยว่าตอนนี้ สู้แดดไม่ไหวจริงๆ แล้วก็ที่นี่นะครับก็ยังมีในส่วนของ ร้านค้าแล้วก็คาเฟ่ด้วยนะ ให้บริการที่นี่เขาปิดถึง ทุ่มครึ่งนะฮะ และนี่นะครับเรากำลังจะขึ้นไปอันนี้เป็น พลับพลาที่ประทับของรัชกาลที่ 9 นะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าเป็นยังไงบ้างไป เราก็มาถึงเขื่อนตอนเย็น
ก็ค่อนข้างอากาศค่อนข้างดีไม่ร้อนแล้วก็แต่คนค่อนข้างเยอะ ก็ถ้ามาช้าอาจจะต้องจอดรถไกลนิดนึง
เพราะว่าแถวนี้ก็ตอนเย็นเขาก็มาปั่นจักรยานวิ่งกันออกกำลังกายกันได้ครับระยะทางน่าจะ80
มาออกกำลังกายกัน
กิโลเมตรมั้งไกลเหลือเกิน
ใช่ใช่ใช่ถ้านั่งรถกอล์ฟก็ประมาณ45 นาที
ก็มีรถกอล์ฟให้เช่านะครับผมราคาอยู่ที่300 บาทนะครับผม นะ
จักรยานให้เช่า
ก็ จักรยานก็30 บาท แล้วเราไปดูกันในคลิปแล้วกันบรรยากาศของเขื่อนกระเสียวยามเย็นนะครับ
มาให้ทัน6 โมงรับรองพระอาทิตย์กำลังสวยเลยเมื่อกี้นิดเดียว สวัสดีครับนี่ตอนนี้เราบรรยากาศริมเขื่อน บรรยากาศดีมากเลยครับค่อนข้างได้เหงื่อ โอ้ โอ้ โอ้เยโอ้เย
นะ
ระวังเกี่ยวกันนิดนึงนะครับเด็กค่อนข้างเยอะขับก็ระวังนะ
<laughs> บอกว่าจะส่งทีมงานมาทีมงานไม่มา
ก็มา เจอกันที่แคมป์
ครับวันนี้ก็วันที่7แล้วที่เรานอนที่นี่กัน
โอ้วันที่2พ่อไปถึง7เลยเหรอ
7
มึงมาจากวันไหนเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะวันนี้เราเมื่อคืนเรานอนกันที่ไหน
ด่านช้าง yes camp
ด่านช้างเย็ดแคมป์นะครับอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมก็ เป็น ลานกางเต็นท์ของนี่ของคุณลิฟนะครับเป็น
ลานกางเต็นท์
ต้องเรียกว่าเป็นนักร้องวัยรุ่นยุค 90 นะครับ
มีรูปเดี๋ยวรูปภาพขึ้น
มีรูปให้ดูครับว่าเขาคือคนนี้น้องๆบางท่านดูแล้วอาจจะไม่รู้จักนะ เด็กๆมานี่น่าจะไม่ทันก็งั้นเดี๋ยวเรามาเข้ารีวิวกันเลยนะครับที่นี่ลานกางเต็นท์ก็เป็นแบบ ลานกว้างนะกว้างมากเลย
กว้างมาก
จุได้หลายเต็นท์อยู่ นะครับผมแล้วก็ค่าบริการนะฮะอยู่ที่คนละ350 บาทนะครับต่อท่านสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่นะครับผมเขาก็จะมีในส่วนของครัวกลางให้ใช้
มีอะไรบ้างครับ
นะครับครัวกลางก็จะมี หม้อหุงข้าวอะไรพวกนี้
อ๋อ
หม้อหุงข้าวมีไมโครเวฟมีเตาแก๊ส
มีไมโครเวฟ มีเตาแก๊สให้ใช้
สามารถทำอาหารได้เลยแล้วก็แต่ว่าทำเสร็จแล้วก็รบกวนล้างเก็บให้เขาด้วยนะฮะ
ก็ ล้างเก็บให้เขาด้วยนะครับ
แล้วก็มีโต๊ะด้วยนะมีโต๊ะให้นั่งทานได้เลยนะมีร้านค้าบริการนะครับร้านค้าก็
อ๋อ
ปิด 2 ทุ่ม นะฮะแล้วก็ที่สำคัญที่นี่นะครับ น้ำแข็งฟรีนะครับผม
ฟรีตลอดเลยครับ
นะฮะดีดีบอกเลยว่าที่นี่ดีประทับใจแล้วก็เขาบอกว่าห้องน้ำที่นี่ดีนะครับผมที่นี่ห้องน้ำ
ดีดีครับ
สะอาดสะอาดมากเลย
แม่ครัวทำเอ้ยแม่บ้าน
แม่ครัวมาทำกับข้าวในห้องน้ำนะฮะ
แม่บ้านทำความสะอาดทั้งคืนเลย
แต่ว่าขอคอมเมนต์นิดนึง complain นิดนึงว่ารู้สึกว่าห้องน้ำน้อยไปหน่อยนะฮะเพราะว่าห้องน้ำเนี่ยมีจุดเดียวนะฮะแยกชายหญิงนะห้องน้ำชายนี่มีอยู่3ห้องที่เป็นห้องส้วมนะครับแต่ห้องอาบน้ำเนี่ยมี5แต่ผมบอกว่าผมมองว่าห้องน้ำ3ห้องเนี่ยมันน้อยไปหน่อย
ครับ อ่า น้อยไปหน่อยแต่วันนี้เรามาคนเยอะจริงๆแน่น
นะมัน ใช่วันนี้ลานบอก ลานขึ้นหน้าเพจนะครับว่าเต็มค่ะคนเหรอคะส้วมค่ะ ใช่นะครับคนนะครับเต็มลานในวันนี้มาเต็มความจุของลานก็เลยรู้สึกว่าห้องน้ำมันไม่เพียงพอต่อความต้องการนะนี่เมื่อกี้ผมไปเข้ามาก็
ไม่เพียงพอ
ผมเข้าไปอาบน้ำนะออกมานี่คนยังยืนรอเข้าอยู่เลยนะฮะไม่รู้ต่อคิวตั้งแต่กี่โมง ยังไม่ได้
ต่อคิวอาบน้ำ
ใช่ครับต่อคิวปลดทุกข์สิครับผมโอ้โหเนี่ยยังไม่รู้นี่จะนี่อได้ปลดหรือยังก็ไม่รู้นะฮะนะเอาอันนี้ฝากไว้นิดนึงแล้วกันนะโอเคแต่ว่าความสะอาดนี่ถือว่าให้
เออ
เต็มพันเลยครับมีให้100ให้เต็มพันเลยนะครับสะอาดนี่ให้
เออดีเยี่ยมมากครับ
แล้วก็ มีนะฮะจุดล้างจาน4จุดนะครับจุดทิ้งขยะอะไรก็โอเคสะอาดสะอ้านดีนะฮะ
ครับ เก็บขยะเร็วมากเช้ามาหายหมดแล้วขยะทิ้งไว้เมื่อคืน
หมายถึงแม่บ้านมาเก็บ
น่าจะแม่บ้าน
หมาสิครับโถ
มา
ผมแล้วก็มีกิจกรรมที่คุณจะว่ามีอะไรนะ
ครับ
ที่นี่เขามี surfboard ให้บริการนะครับอยู่ตรงจุดร้านค้านะฮะก็บริการตัวเองนะครับแล้วก็มีชูชีพให้นะครับเล่นเสร็จแล้วก็รบกวนไปเก็บกันด้วยนะฮะสามารถพายไปเพราะว่ามันตรงนี้ที่นี่มันอยู่ติดกับคือ เอ้ยไม่ใช่
ก็เสียว
กระเสียวพอไม่ต้องถึงตรงนั้น นะฮะ ก็สามารถไปพายเล่นได้ยามเย็นนะครับถ่ายรูปออกมาสวยนะครับเดี๋ยวมีภาพให้ดู ตอนกลางคืนนี่บอกอากาศดีเมื่อคืนนี้อยู่ที่ประมาณ20นะฮะ20 องศาถือว่าเย็นสบาย ลมไม่แรง
กลางแบบแต่แมลง
เนี่ยไม่รู้เรียกอะไรผมมันไม่ได้กัดหรือไม่ได้อะไรแต่ว่ามันสร้างความรำคาญเฉยๆแค่นั้นเองนะฮะไม่ได้มีพิษอะไรนะฮะแต่ว่าเยอะเยอะที่นี่เยอะแต่ว่าก็
อ่ะ เรียก
โอเคมันอาจจะอยู่ใกล้น้ำนะฮะใกล้น้ำใกล้เขื่อนมันก็เลยมากับน้ำเลยธรรมดาเรามาธรรมชาตินะฮะเราก็ต้อง
อ่าครับ
รับพวกนี้ให้ได้นะครับผมแล้วสุพรรณนี่มีที่เที่ยวเยอะแยะนะครับผมยังไงก็ถ้ามาก็มีหลายอำเภอให้เที่ยวมีลานกางเต็นท์เยอะแยะนะใครจะมาเที่ยว
ครับ
ตามพวกเราก็ได้นะฮะหรือว่าใครมีที่อื่นนะใครมีอะไรแนะนำคอมเมนต์มากันได้ครับพูดคุยกันได้นะครับผมใครมีอะไรติชมนะครับมากันได้นะงั้นเดี๋ยว
ใกล้ๆสามารถ
เราไปเจอกันที่ร้านอาหารดีกว่า เราจะไปกันที่ร้านไหนเดี๋ยวไปติดตามกันได้เดี๋ยวขอตัววาร์ปไปก่อนนะครับเฮ้ย เฮ้ย มึงมาไงอ่ะ
ขอมากินด้วย
เฮ้ยเอา
มันอยู่ไหนเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่บางปะมาแต่ว่าเมื่อกี้มึงไปไหนมา ไปไหนมา
เข้าห้องน้ำมา
เหรอ
เข้าห้องน้ำมา
โอ้แสดงว่าได้คิวแล้วใช่ไหม
ได้คิวแล้วได้คิวแล้ว
หายไปนานเลยนะเราเนี่ย
ตอนนี้อยู่กันที่ ห้องอาหารกุ้ยหมุง นะครับที่อำเภออะไร
บางปะมา
นี่ไงปลาม้าของแท้แน่นอน
ทำไมอ่ะ
ก็ไม่ทำไมอันนี้ปลาม้า
มันม้ายังไงไม่เห็นมันจะวิ่งได้เลยม้ามันต้องวิ่งได้
โอ้โห ไปไม่ถูกเลย
เดี๋ยวเราแนะนำเมนูเด็ดก่อนเมนูเด็ดก็จะมีนี่เลย กุ้งทอดเกลือนะครับ
อันนี้
ราคาก็
ตัวละ800
อันนี้ตัว800แต่ว่าเขาก็มี800 1,000 1,200
มีหลาย
แล้วแต่วันแล้วแต่วันด้วยแล้วแต่ไซส์ของกุ้งอันนี้เลยครับนี่ของดีประจำอำเภอเขา ปลาม้า
มาเยอะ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 
มา ยังมีเหรอ มีเยอะจังวะ
เยอะมาเยอะกับข้าวเยอะเลย
นี่อันนี้ ปลาม้านึ่งมะนาว อันนี้เป็นหมู
อันนี้ หมูผัดเปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวานนะครับแล้วก็ยำเห็ดโคน
เห็ดโคน
นะแล้วก็นี่ทีเด็ดเลยครับผม ทีเด็ดประจำอำเภอเลยครับ ผักบุ้งไฟแดงครับผม ทีเด็ดของร้านเลยเดี๋ยวเรามาชิมก่อนนะปลากายผัดกะเพรา นะครับผมนี่โอ้ยเนื้อปลากายมาแบบไม่เคยเจอเหมือนกันนะที่ไหนทำเมนู
ปกติเขาจะแบบไปขูดเป็นปั้นนะอันนี้คือเนื้อเลย
ปกติเจอแต่หมูสับผัดกะเพรา
ลองดู
texture ดี พอเป็นปลากายแล้ว สัมผัสดี
อร่อยจัด จนเป็นประกายเลย
หมายถึง
อันนั้นประกายครับ ผมขอลองบ้างลองปลาม้ามาลองปลาม้า
ได้ลองมานะ แล้วตอนนี้เหลือแต่ปลาแล้วม้าหายไปไหน
เดี๋ยวคนนี้มันอาจจะยังไม่มาเดี๋ยวลองก่อนอันนี้คือปลาม้านึ่งมะนาว
ไม่ได้ มาม้านึ่งมะนาว
ขอชิม
เป็นไงเฮ้ยเอาม้ามาแล้ว
รู้แล้วว่าทำไมถึงเรียกปลาม้า เนื้อหวานเนื้อแน่น แนะนำเลยทุกเมนูเดี๋ยว
อ่ะ ยังไง
พอกันนะเดี๋ยวไปกินข้าวกัน
เดี๋ยวเราขอตัวทานก่อนนะหัวกุ้งนี่เยิ้มๆเลยมัน ขอคุยกับหัวกุ้งก่อนนะ ที่รักจ๋าขอดูหน่อย จะหอมหวานเหลือเกิน เฮ้ย เอ้า เฮ้ยเรามาโผล่ที่ร้านไอติมได้ไงวะ
ก็ของมันอร่อย
เฮ้ย
กระโดดแต่ละทีลงแต่ร้านอาหาร ก็อยู่ที่สุดท้ายแล้วนะครับของคลิปนี้ ร้านไอติมโบราณ กะทิสดอร่อยเข้มข้น หวานวันเฮ้ยหวานมัน
หวานมันนี่เดินมาจากร้านกุยหมงนิดเดียว
ก็เมื่อกี้ที่กุยหมงก็ดีทุกอย่างเลยมาทานกันได้นะครับ แล้วก็ อ่ะอันนี้
เดี๋ยวผมสั่งไอติมก่อน
ไอติมก่อน
มาแล้วครับเราก็มาได้ละไอติม กะทิชิมเข้าไปแล้วก็ชื่นใจเลย หวานมันสมคำล่ำลือนะครับ ก็ กินของคาวไปแล้วมากินของหวานต่อกันได้ที่ร้านลุงไอติม กะทินะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันในวันนี้ก็เดี๋ยวฝากไว้หน่อยนึงว่า วันใดที่เราล้มนะครับผม เรามักจะมีแผลถลอกที่แขนและก็ศอกเสมอนะฮะ ฝากไว้ด้วยครับผม ไปแล้วครับขอบคุณครับ